หนึ่งในภาพที่สร้างรอยยิ้มให้แฟนๆ BLACKPINK อย่างมากจากคอนเสิร์ตที่ชิคาโกคือภาพของ JENNIE และ JISOO ที่ปรากฏบนจอขนาดใหญ่ขณะถือกล่องทิมบิทส์และแก้วเครื่องดื่มจากร้านชื่อดังของแคนาดาทิมฮอร์ตันส์ทั้งสองดูสนุกสนานและเป็นธรรมชาติสะท้อนเสน่ห์และมิตรภาพอันอบอุ่นระหว่างสมาชิกในวง JENNIE สวมแว่นกันแดดยิ้มสดใสถือแก้วเครื่องดื่มขนาดใหญ่ส่วน JISOO ทำหน้าทะเล้นขณะถือกล่องขนมโดนัทขนาดพอดีคำที่หลายคนชื่นชอบภาพนี้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วเพราะแสดงให้เห็นด้านที่เป็นกันเองของศิลปินระดับโลก แม้ BLACKPINK จะอยู่ในจุดสูงสุดของวงการ K-POP แต่พวกเธอก็ยังไม่ลืมที่จะมีช่วงเวลาสนุกๆและธรรมดาแบบที่แฟนๆรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายโมเมนต์นี้ไม่เพียงแค่น่ารักแต่ยังเป็นตัวแทนของความสุขเล็กๆที่สะท้อนผ่านท่าทางและสีหน้าที่เป็นธรรมชาติของพวกเธอ แฟนๆหลายคนกล่าวว่าภาพนี้ทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นและยิ้มตามมีการแชร์ภาพนี้อย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดียพร้อมข้อความขำขันเช่น Tim Hortons ควรมีโปรโมชั่น BLACKPINK แล้วหรือเห็น JENNIE กินแล้วอยากไปซื้อบ้างเลย โมเมนต์เล็กๆเช่นนี้ช่วยย้ำให้เห็นว่า BLACKPINK ไม่ได้เป็นเพียงศิลปินที่มีฝีมือแต่ยังมีเสน่ห์ในแบบเรียบง่ายที่จับใจแฟนๆทั่วโลกและทำให้ทุกคอนเสิร์ตเต็มไปด้วยทั้งพลังความสุขและความทรงจำที่น่ารัก